สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวนะคะ หนังสือที่ได้จากโครงการรู้เท่าทันป้องกันความรุนแรงในเด็กนะคะ ค่ะ ก็ เออ แล้วก็บ้านเรามีลูกสองคนนะคะ อันนี้ก็คือหมายเลขหนึ่งนะคะ
พี่สาว
ห้าขวบนะคะ ค่ะก็
อีกคนหนึ่งเป็นน้องชายสามสามขวบ
<laughs> ค่ะ อ่า
เออ
ก็ เห็น เอ่อ โครงการผ่านทาง Facebook นะคะ แล้วก็เลยลงทะเบียนเพื่อที่จะรับหนังสือฟรีนะคะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอนไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติก็ยังเห็นกิจกรรมของโครงการอยู่นะคะ เออ แต่ว่าเนื่องจากเราลงชื่ออันนี้ไปแล้วเนาะเราก็เลยไม่ได้ไปรับหนังสือจากงาน
อุ้ย แม่ได้นี่มาด้วย
นี่ที่คัดหนังสือลายอะไรคะเสลา
ดอกไม้
นี่น่ารักมากเล
โอ้
ย
โอ้โอ
โอ้โอ
้
เสลายังอ่านหนังสือไม่ออกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแม่จะอ่านให้ฟังนะคะ เออ แต่เท่าที่ดูรูปเป็นยังไงนะลูก อืม เท่าที่ดูรูปเป็นยังไง โอ้ จริงๆเนี่ย เอ่อ ช่วงที่ผ่านมาเนาะ ก็มีหนังสือที่ เอ่อ สำหรับเด็กเกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกหลายอย่างนะ ซึ่งส่วนตัวแม่คิดว่าเป็น เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะรู้จักอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง
แม่ขานี่
แล้วก็
ไม่แย่ละ
รู้รู้จักวิธีการจัดการอารมณ์ของตัวเองนะคะ เออ ค่ะ หนังสีสันสวยงามน่าสนใจเลยใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราจะอ่านด้วยกันนะคะ แล้วก็ ไม่รู้น้องอยากจะมาอะไรนะแชร์ความคิดเห็นหรือ เอ่อ สิ่งที่เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้หรือเปล่าก็โปรดติดตามนะคะ ถ้าเกิดน้องมาแชร์ก็เดี๋ยวจะอัพคลิปให้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับโครงการดีๆ แล้วก็หนังสือที่เป็นสื่อให้เด็กนะคะ อ่า เราขอบคุณโครงการก่อนนะลูก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ